วันนี้สาวม่วนจัดเสือร้องไห้พี่น้องเลย
จะหายบ่หายบ่
จะไข่ว่าไข่กับมันยำๆเลยพี่น้อง เอาปิ้ง ตอนปิ้งนั่นก็ยากน้ำข้นน้อยพี่น้องเลย มาเลยทายเอาไปพลุกแล้วมาเลยพี่น้องเลย ปิ้งอยู่หน้าบ้านเฮานี่ละพักเฮากัน คือในพี่น้องเห็นนะจ๊ะมันยังแน่วุ่นพี่น้อง แจ่วเพี้ย
โอ้ยแซ่บแซ่บ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยเนื้อเด้อนี่เด้อ
อืม
ว่านี่หมูมื้อนี้กินเนื้อ
จัดไปแม่
อืม อือหือ
แซ่บเนาะ
อืม
เอากิน ถือกล้องให้เพิ่นพี่น้อง
มาค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ มามามา แซ่บเลยฮะอืม อืม แจ่วเพี้ยขมขม อืม ผักติ้วก็กินได้ ข้าวกันหนึ่งห่อนๆพี่น้องคะ มามา อืม พักกันเหี่ยวๆในตู้นี่แหละพี่น้อง ร้อนเนาะ เอาแห้งอะไร ตั้งยามได้ฝนตั้งจิตกอีก เมื่อนี้อยากกินข้าวหน้าบ้านเด้อพี่น้องอยากนั่งแบบนี้ อยากนั่งกินกับพื้นนี่ มันแซ่บทำในนั่งแบบนี้ เป็นอะไร อะไรลูกมานาพ่อไปไหนนี่
มานี่รู้ว่า พอกับไปเอานั่นไปตากอยู่เห็ดเพาะ
ไม่ยัง
ปวดท้ายได้ก็ออก เจ็บท้องไปหรอก
อ้าเนาะ หมดเนี่ย ทรมานร่างกายเนาะ ฮ้อนๆแบบนี้ ขออนุญาตเอาผ้าแพร่พี่น้องไว้ ร้อนแฮง กระดาษทิชชู่ก็ได้ดอก เปื่อยชนะเบิดตาเสร็จนะ เขาขึ้นมาตีกลองยามนี่ อืม มื้อนี้วันอันนั้นเนาะ วันพระ วันพระใหญ่ เขาเวียนเทียนกันหมด ไปเบิ่งน้องมาหน้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวพี่น้องมาเล่นพี่ผ้าห่มน้องกันกับแม่บัดนี้ โอ้ยพี่ออกพี่ออก นั่นน่ะ ยากไรเนาะ
กินข้าวมาแล้วก็ เป็นอิหยังอีกเฮ็ดหยังกันอีกวะ
โอ้ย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 พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เอ้เบิ่งนมกับคนดูพี่น้อง เฮ้ย ปิดไว้ปิดไว้โป้วะน่ะ
ใส่แผ่นเพิร์ดอยู่ใส่แผ่นเพิร์ดไว้ป้องกันไม่ให้เยี่ยวใส่ที่นอน
อืม
ช่วยด้วย ช่วยด้วยเหรอเอาเรียกป้าลุงสิป้าลุงช่วยหนูด้วยเออเออหนูดื้อกัน
<laughs> เอ้า วันนี้ไม่เรียนกอเอ๋ยกอไก่นะ
แม่วันนี้จะหยอกกัน
อืม <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วก็มาหยอกกันพี่น้องเอ้ย สินอนไงป้าลุงเบิ่งจักหน่อย
อ่ะอ่ะเป็นอะไร
ก็แย่ใส่แพมเพิร์สอีกบางคืนนั่งกับเหี่ยวพี่น้องใส่เนี่ยบ่ใส่เนี่ย
ใส่ขึ้น
สบายดีพี่น้อง <laughs> พี่น้องเห็นว่าเพชรกะสิมันฮ้อนหลายเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้นุ่งเสื้อเลยครับผม ฮ้อนหลายกำลังสินอนบ่ว่าเพชรปะแป้งพี่น้องเอ้ย อันนี้พ่อบ่ได้ปะเองนะครับน้องมาหน้าปะให้พี่น้องนี่กำลังหยอกกันถามพ่อแม่ลูก แล้วก็
อืม ครับเนาะ
<laughs> จักหน่อยก็สินอนนะพี่น้องไงก็เลย อ่าก่อนสินอนก็เว้ากับพี่กับน้องจักหน่อยมื้อนี้ก็บ่ได้อั่น เรียนกอไก่กอกาถึงฮอดฮูบเลยมื้อนี้ มื้อนี้บ่เป็นใจเฮ็ดให้พ่อกับแม่พี่น้อง
ดื้อผิดปกติ
ดื้อผิดปกติมื้อนี้นะ
ดื้อแห้ง
พ่อก็เลยมาเล่นตลกให้ป้าลุงเบิ่งก่อนก่อนนอนมาเอามาใส่กันขนาดหน้าตาของพ่อกับลูกเนี่ย พี่น้อง
แจ๊ตา นม
แฝดสยามพี่น้องเอ้ยเออนมมันนะเพิ่นอยากบอกป้าลุงว่านมมันเออ อร่อยจังพี่น้อง พี่พี่น้องคุณเหรอ เอาเฮ็ดรถเฮ็ดไปทั่วเอา
ถอดเสื้อเบิดเนาะทั้งพ่อทั้งลูกเนาะ
ถอดเสื้อมันเลยทั้งพอทั้งลูกพี่น้องคลิปนี้ขอโทษขออภัยป้าลุงคลิปนี้เอาแบบง่ายๆสบายๆเอาเอา